สวัสดีครับพบกับ channel Sharp คนเดิมนะผมวันนี้เราก็จะมา เลียนแบบ ดารายูทูบเบอร์นะผมว่า มันจะเป็นยังไงครับผม ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปดูกันเลย คนแรกนะครับผมก็คือคุณบี้เดอะสกานะครับผมเขาจะเป็นคนยังไงวะฉันยังไงอะ สวัสดีครับผมอยู่กับห้องแลบนรกนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับผม อย่างนี้เหรอ มันเหมือนไหม ทุกคนว่าเหมือนไหมลองคอมเมนต์ดูนะครับผมว่ามันเหมือนหรือเปล่าผมว่าไม่เหมือน เหมือนตรงไหนวะ คนที่สองนะผมก็คือ คิวเทโอ๊บ นี่ครับผมเพราะว่าไม่อยากปะเยอะเพราะว่า ขี้แกตัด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 ก็หยอกหยอก สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมคิวเทโอ๊บ อะไรประมาณนี้แล้วครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ส่วนคนที่สามนะครับผมคนสายคือ มายเมจเนจ นะครับผม คนนี้น่าจะคุ้นตานะผมว่าเพิ่ง10 ล้าน Subscribe นะครับผม สวัสดีครับทุกคนผม มายเมจเนจ นะครับ และผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมถึง10 ล้าน Subscriber นะครับผม อ้าวอย่าลืมไปกดติดตามช่อง ทั้ง3ช่องนี้ด้วยนะครับผมว่า บี้เดอะสกา คิวเทโอปป้า แล้วก็ มายเมจเนจ นะครับผมหรือว่าเนทนั่นเองนะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามทั้ง3ช่องนะครับผมเอาละครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบกระทืบกระทืบทืบทืบกระทืบไลค์เอากี่ไลค์เดียว ดูเลยครับเอาเท่าไหร่ก็ได้ครับผมแล้วแต่ทุกคนจะให้ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปถึง100 ซับด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับช่วงโควิดบ๊ายบาย